podcast ธุดงค์สู่แดนลี้ลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องลี้ลับลึกลับปริศนาเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ รอยเท้าบนยอดผา เรื่องเล่าในภาคกาสาวพัสกับการเดินทางของพระธุดงค์ที่ไม่เคยรู้ว่าระหว่างทางจะพบอะไร วันนี้คือบทที่ สิบหก ของเส้นทางสายธรรมที่ทอดยาวไปในโลกของสิ่งที่ตาเปล่าไม่อาจมองเห็นเรื่องราวของรอยเท้าบนยอดผา ฤดูฝนปลายปีพระมหาอินทร์พร้อมสามเณรอีกหนึ่งรูปเดินธุดงค์ผ่านหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดเชียงรายก่อนจะมีโยมคนหนึ่งชี้ทางว่า ถ้าอยากสงบแท้ๆลองขึ้นไปทางผาหลวงโน่นบอกมีใครกล้าไปแต่ครูบาองค์เก่าเคยไปปักกลดบนยอดผาแล้วเห็นแสงสว่างกลางคืน แม้ทางจะชันแต่ด้วยจิตที่มั่นพระมหาอินทร์กับสามเณรตัดสินใจขึ้นสู่ผานั้นในวันรุ่งขึ้น ตลอดการเดินขึ้นสิ่งที่แปลกคือความเงียบสนิทไม่มีเสียงสัตว์ไม่มีแม้แต่เสียงลม สามเณรเริ่มรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดหายใจลำบากราวกับมีอะไรมากดทับอก หลวงพี่เอนขอพักหน่อยได้ไหมครับ พระมหาอินให้พักแต่ก็พนมมือเพ่งจิตสิ่งที่ท่านเห็นในญาณกลับเป็นรูปเงาคล้ายคน เดินสวนลงเขาไปเงียบๆทุกตัวไม่มีหน้า เมื่อปักกลดบนยอดผาเริ่มค่ำ ท่ามกลางสายหมอกทั้งสองรูปสวดมนต์เจริญภาวนา แต่ขณะที่พระมหาอินทร์กำลังนั่งสมาธิท่านได้ยินเสียง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงคล้ายไม้เคาะหินจังหวะสม่ำเสมอ พอลืมตาไม่มีอะไรนอกจากหมอก เมื่อเดินตรวจรอบบริเวณท่านพบรอยเท้าเปล่าขนาดใหญ่ฝังอยู่บนหินบนยอดผา รอยเท้านั้นมีหกนิ้ว คืนนั้นสามเณรฝันเห็นพระองค์หนึ่งมาไหว้แล้วพูดว่า ผู้เจริญขอให้ช่วยนำอัฐิข้าลงจากยอดผาไปฝากไว้ใต้ต้นโพธิ์ที่วัดบ้านหาวข้ารอเกินเจ็ดสิบปีแล้ว เช้าตรู่พระมหาอินทร์ตัดสินใจเดินสำรวจอีกครั้ง ท่านพบหินก้อนหนึ่งที่มีรอยเถาวัลย์พันแน่นพอถอนออกพบบาตรเหล็กเก่า ในนั้นมีเศษกระดูกและจีวรผ้าหยาบที่ยังไม่เน่า หลังลงจากผาท่านนำอัฐิไปไว้ที่วัดตามฝัน หลวงปู่เจ้าอาวาสวัดนั้นพูดเพียงสั้นๆว่า โยมบ่มีไผ่หูหรอกว่าครูบาอาจารย์องค์หนึ่งขึ้นไปแล้ว หายไปเลยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว พระมหาอินทร์จึงจาริกต่อแต่ในใจท่านรู้ว่า บนยอดผานั้นยังมีครูบาอีกหลายรูปที่รอวันผู้มีบุญมาเห็น ไม่มีการธุดงค์ใดที่เสียเปล่าทุกย่างก้าวคือทางธรรม แม้ในป่าลี้ลับจะมีเงาแต่แสงก็ยังมี เสียงธรรมปิดท้าย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต พระพุทธพจน์พอดแคสต์ธุดงค์สู่แดนลี้ลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องลี้ลับลึกลับปริศนาเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ ตอนที่ สิบเจ็ด เงาในแสงจันทร์ เสียงระฆังวัดดังแผ่วพร้อมเสียงลมพัดที่แฝงความวังเวง เสียงจากทางไกลอาจเป็นเพียงลมพัด หรือเป็นคำเตือนจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น คืนนี้ผมจะพาท่านต่อจากเหตุการณ์เมื่อคืนวาน พระอาจารย์ท่านยืนอยู่บนยอดผาเฝ้าดูรอยเท้าที่ปรากฏบนหินแกร่งเย็นเยียบราวกับเพิ่งเกิดขึ้น ทั้งที่ไม่ควรมีใครขึ้นมาได้ในยามวิกาล ท่านยืนสงบนิ่งหลับตาฟังเสียงรอบกายลมเย็นพัดแรงขึ้น เรื่อยๆจนจีวรปลิวไหวแต่ท่านไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย หลังจากพิจารณารอยเท้าบนยอดผาพระอาจารย์ก็ก้าวถอยหลังช้าๆแล้ว นั่งลงบนพื้นหินหลับตาเข้าสมาธิ ถ้าเป็นรอยของมนุษย์จักต้องมีร่าง ถ้าเป็นรอยของสัตว์จักต้องมีเงา แต่ถ้าทั้งร่างและเงาไม่มี ก็ต้องเป็นสิ่งที่อยู่เหนือโลกนี้ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่เสียงเหมือนใครก้าวเดินช้าๆรอบตัวท่านแต่พอท่านลืมตากลับไม่เห็นผู้ใดมีเพียงแสงจันทร์สาดลงบนพื้นผาและเงาหนึ่งที่ทอดยาวตรงหน้าเงาของบุคคลที่ไม่ใช่ของท่านเอง พระอาจารย์เพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวในใจ หากเจ้ามาเพื่อเตือนข้าก็จักฟัง หากเจ้ามาเพื่อหลอกข้าก็จักรู้ทัน ในยามนั้นความทรงจำบางอย่างหวนกลับมาเมื่อหลายปีก่อนระหว่างธุดงค์กลางป่าท่านเคยเจอเงาลักษณะนี้ยืนอยู่ริมลำธารเงาที่เคลื่อนไหวสวนทางกับเจ้าของร่าง และครั้งนั้นท่านได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกเงาจะเป็นของคน ท่านเล่าว่าสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดโลกนี้เต็มไปด้วยมายาทั้งจากสิ่งภายนอกและจากใจเราเองความกลัวความหลงความโกรธ ต่างก็สร้างเงามืดที่ทำให้เรามองไม่เห็นธรรม จงอย่าหลงเพ่งโทษที่เงา แต่จงหันกลับมาดูที่ใจ ว่าเรามีแสงพอจะส่องมันหรือไม่ ขณะท่านพิจารณาเงานั้นท้องฟ้าเริ่มมีเมฆปกคลุมแสงจันทร์ค่อยๆจางลงเงานั้นกลับค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้รอยเท้าที่ท่านเจอก่อนจะหายลับไป ท่านลุกขึ้นเดินเข้าไปยังจุดที่เงาหายไปปรากฏว่ามีเศษจีวรเก่าขาดรุ่งริ่งติดอยู่กับรอยหินแตกเศษจีวรนั้นมีกลิ่นควันไฟจางๆเหมือนถูกเผาเมื่อไม่นานมานี้ ท่านเก็บเศษผ้านั้นไว้ในย่ามไม่ใช่เพราะอยากได้สิ่งของแต่เพื่อรอเวลาที่ความจริงจะปรากฏ รุ่งเช้าท่านตั้งใจจะเดินลงจากยอดผาเพื่อตามหาหมู่บ้านเก่าแก่ที่อยู่ห่างออกไปราวครึ่งวันเดินเรื่องรอยเท้า และเงาเมื่อคืนอาจมีคำตอบซ่อนอยู่ที่นั่น แต่สิ่งที่ท่านไม่รู้คือหมู่บ้านนั้นไม่มีใครอาศัยอยู่มานานกว่าสามสิบปีแล้ว เสียงลมพัดแผ่วลงเหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดและระฆังวัด ทุกสิ่งที่เราพบล้วนมีเหตุ เพียงแต่เหตุบางอย่างอยู่ในโลกที่เราไม่อาจเข้าใจ พอดแคสต์ธุดงค์สู่แดนลี้ลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องลี้ลับลึกลับปริศนาเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ ตอนที่ สิบแปด คำสัญญากลางสายหมอก เช้าตรู่ของวันที่อากาศเย็นจัดสายหมอกขาวหนาทึบปกคลุมทั่วภูเขาพระอาจารย์เดินออกจากกลดเพื่อทำวัตรเช้าเสียงไก่ป่าร้องแว่วอยู่ไกลๆกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกหญ้าป่าลอยมากับลมเย็นสถานที่แห่งนี้ เหมือนจะเงียบสงัดแต่กลับมีบางสิ่งที่รออยู่ หลังเสร็จสวดมนต์พระอาจารย์ตั้งใจจะเดินออกไปเก็บผักป่ามาทำอาหารแต่พอเดินลัดเลาะผ่านลำธารกลับเห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดผ้าสิ้นโบราณยืนอยู่กลางหมอกริมฝั่งน้ำผิวขาวซีดดวงตาเศร้าลึกจนมองแล้วรู้สึกหนาววาบหญิงสาวยกมือไหว้พระอาจารย์และเอ่ยเสียงเบาจนแทบจะผสานไปกับเสียงลมว่า หลวงพ่อโปรดช่วยข้าด้วยข้ารอคำสัญญานี้มานานแล้ว พระอาจารย์ยืนนิ่งเพ่งมองหญิงสาวเล่าว่าเมื่อร้อยปีก่อนตนกับชายคนรักได้ให้คำมั่นว่าจะมาพบกันที่ลำธารนี้ในคืนเดือนเพ็ญแต่เขากลับไม่มาและเธอก็จบชีวิตลงด้วยหัวใจที่แตกสลายวิญญาณ จึงวงเวียนอยู่เพียงเพื่อรอให้คำสัญญานั้นสมบูรณ์ พระอาจารย์ถามอย่างอ่อนโยนว่าแล้วโยมอยากให้ข้าช่วยอย่างไร เธอยิ้มจางๆก่อนตอบว่าช่วยส่งจดหมายของข้าไปถึงเขา คืนนั้นพระอาจารย์นำดอกไม้ป่าและจดหมายที่หญิงสาวเขียนไว้ไปวางไว้หน้าสุสานเก่า ขณะสวดบทแผ่เมตตาเสียงลมหมุนวนรอบตัวอย่างแรงสายหมอกเริ่มจางลงและแสงจันทร์ก็ส่องลงมาที่ลำธารพอรุ่งเช้าเงาร่างของหญิงสาวก็ไม่ปรากฏอีกเลยเหลือเพียงดอกไม้ป่าที่ปลิวไปตามน้ำเหมือนหัวใจที่ได้หลุดพ้นจากพันธะเก่าพอดแคสต์ธุดงค์สู่แดนลี้ลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องลี้ลับลึกลับปริศนาเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ ตอนที่ สิบเก้า เสียงร้องกลางหุบเขา ลมหนาวยามค่ำคืนพัดมาปะทะใบหน้าของพระอาจารย์เหมือนคมมีดที่เย็นเฉียบ คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดในช่วงปลายพรรษาท้องฟ้าปกคลุม ด้วยหมู่เมฆหนาไม่มีแม้แสงจันทร์ส่องลงมาให้เห็นทาง พระอาจารย์เดินธุดงค์เข้าสู่หุบเขาลึกที่ชาวบ้านเตือนนักเตือนหนาว่าอย่าเข้าไปตอนกลางคืน หุบเขานั้นมันมีเสียงร้องมันไม่ใช่คน คำเตือนของตาแก่อินในหมู่บ้านยังก้องอยู่ในใจท่าน พระอาจารย์ตั้งใจเพียงพักที่ลานหินกลางป่า เพราะเส้นทางนี้เป็นทางลัดไปยังหมู่บ้านถัดไปที่นัดญาติโยมไว้ทำบุญ ท่านกางกลดใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงน้ำตกไหลเอื่อยอยู่ไม่ไกล อากาศเย็นและความเงียบทำให้ทุกสรรพเสียงในป่าดังชัดเจนกว่าปกติ เสียงแรกที่มาเยือน ยามค่ำล่วงเข้าสู่สามทุ่มเงามืดเริ่มทาบทับทั่วบริเวณ พระอาจารย์กำลังนั่งสมาธิแต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหุบเขาด้านล่าง อาฮาฮาอาฮาอาฮาทา เป็นเสียงโหยหวนยาวและสูงลากเสียงจนขนลุกซู่ มันไม่เหมือนเสียงสัตว์ป่าเสียงคนหรือแม้แต่เสียงลม แต่เป็นเสียงที่เหมือนมีความทุกข์ทรมานแฝงอยู่ พระอาจารย์ยังคงหลับตานิ่งไม่ไหวติง ท่านปล่อยเสียงนั้นให้ผ่านเข้ามาในจิต เห็นเป็นเพียงสัญญาอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วดับ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิมราวกับเจ้าของเสียงกำลังไต่ขึ้นมาตามไหล่เขา ความผิดปกติที่เริ่มใกล้เข้ามา เวลาสี่ทุ่มลมสงัดลงผิดปกติเสียงแมลงกลางคืนเงียบหายไปทั้งหมด พระอาจารย์ลืมตาความมืดยังปกคลุมไปทั่วแต่กลิ่นคาวโลหิตอ่อนๆลอยมากับลม มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยกลิ่นเลือดสด จากทางหน้าผาเสียงฝีเท้าหนักๆเหมือนคนเดินลากขามาอย่างเชื่องช้า แต่เมื่อมองออกไปก็ไม่มีเงาใดๆให้เห็นแม้เพียงลางๆโห้ยอยคืนนี้พระธุดงค์อยู่คนเดียวหรือ เสียงนั้นดังอยู่ข้างกลดราวกับคนยืนกระซิบอยู่ห่างเพียงเอื้อมมือ แต่พอมองออกไปกลับว่างเปล่า ภาพที่ไม่ควรเห็น พระอาจารย์ตั้งสติสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ แต่แล้วเงาสีขาวซีดๆก็โผล่ขึ้นตรงขอบสายตา เป็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดขาวเปื้อนดินโคลนและเลือด ดวงตากลมโบไร้ลูกตาปากฉีกจนถึงใบหูมีคราบเลือดแห้งติดอยู่รอบๆ เธอค่อยๆยกมือผอมซีดขึ้นมาชี้หน้าท่าน และพูดด้วยเสียงแหบแห้งเหมือนลมรั่วจากปอด ช่วยข้าด้วย พระอาจารย์ไม่ได้ตอบแต่พนมมือระลึกถึงเมตตาแผ่ให้สรรพสัตว์และวิญญาณทั้งหลาย ในขณะที่เธอเริ่มก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นเน่าเปื่อยรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก จุดแตกหัก ทันใดนั้นเสียงร้องโหยหวนก็ดังสนั่นไปทั่วหุบเขาอีกครั้ง เสียงสะท้อนก้องไปมาเหมือนมีหลายร้อยเสียงร้องพร้อมกัน ดวงตาของหญิงนั้นเริ่มมีแสงแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ เธอกรีดร้องใส่หน้าท่านอย่างบ้าคลั่งก่อนจะหายวับไปกับความมืดเหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้น พระอาจารย์รู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงป่าแต่มันคือทางผีผ่าน ท่านจึงนั่งสมาธิตลอดทั้งคืนไม่ขยับไปไหน เสียงร้องยังดังอยู่เป็นระยะจนกระทั่งฟ้าสาง ตอนเช้า พอฟ้าเริ่มสว่างพระอาจารย์เก็บกลดแล้วเดินลงจากเขา ก่อนจะถึงหมู่บ้านมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกมาดักรอ ตาแก่อินยิ้มเศร้าแล้วถาม เมื่อคืนได้ยินเสียงมันไหมพระคุณเจ้า พระอาจารย์เพียงพยักหน้าเบาๆไม่เอ่ยอะไร ตาแก่อินถอนหายใจยาวแล้วเล่าให้ฟังว่า หลายสิบปีก่อนที่หุบเขานั้นเคยมีคนถูกฆ่าโยนทิ้งลงหน้าผา และทุกคืนเดือนมืด เสียงวิญญาณเหล่านั้นจะดังขึ้นเพื่อเรียกคนลงไปเป็นเพื่อน พระอาจารย์เพียงกล่าวว่า พวกเขายังไม่หมดทุกข์คงต้องอุทิศส่วนกุศลให้ จากนั้นท่านก็เดินต่อไปปล่อยเสียงร้องนั้นไว้เบื้องหลัง แต่ในใจรู้ดีว่าคืนเดือนมืดครั้งหน้ามันจะยังคงดังอีก พอดแคสต์ธุดงค์สู่แดนลี้ลับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อฟังเรื่องลี้ลับลึกลับปริศนาเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ